ฟอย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 ไม่เอาฟอยไม่เอาฟอยไม่เอาฟอยหายใจลึกนะหายใจลึกนะ ค่อยๆอ่ะ
One two three เฮ้ย
โหดมากโหดมากโหดมาก
นี่เหมือนที่เราเห็นตรงไปรษณีย์กลาง
ใช่ โอ้โหอะไรอ่ะ
โห นี่คือเป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่เห็นครุฑใหญ่ขนาดนี้และใกล้ชิดขนาดนี้
ใช่ใช่
แต่อันนี้ความหนักสามตัน
สามพัน กิโล
สามตัน
วัสดุเป็นอะไรครับขอโทษทีฮะ
เป็นสำริดคือบรอนซ์
บรอนซ์อ่ะบรอนซ์คือสำริด
โหหนักสุด
อันนี้
มาดูมาดูโครงมาดู
ๆได้ไหมเอ้ยแต่มันจะ
คือ
โครงสร้าง
ระวังนะ
คือลอยอยู่ด้วยนะ
ลอยอยู่นะเขาลอยอยู่
ก็คือต้องต้องทำเสาเข็มพิเศษสำหรับองค์นี้เลย
อ๋อข้างล่างต้องยิงลงไป
ความลึก ความลึกยี่สิบแปดเมตร
ยี่สิบแปดเมตร
คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะดูบ้านระดับแกลเลอรี่ระดับโลกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่อง One Playground ด้วยนะครับ
และถ้าไม่ได้มาเยือนด้วยตัวเองดูผ่านรายการเราพอได้เหมือนกันครับนู่นครับคลิกทางนู้นเลยครับ
และนี่คือบ้านพี่โจ๊ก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 พี่โจ๊กพี่โจ๊ก